เดี๋ยวไปคุยกับคุณพยัคฆ์น้อยนะครับ เกี่ยวกับเรื่องหมายเรียกสวแล้วก็ตอนนี้มันมีข่าวมาด้วยนะครับว่า เส้นเงินต่างๆเนี่ยอาจจะโยงไปที่บ้านใหญ่บุรีรัมย์หรือไม่นะครับ ก็ตอนนี้นะครับคุณพยัคฆ์น้อยอยู่กับเราแล้วนะครับ คุณพยัคฆ์น้อยสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณพยัคฆ์น้อยเดี๋ยวขอสรุปประเด็นแรกก่อนเลยครับ หมายเรียก ภาพใหญ่เนี่ยกกต.ออกหมายเรียก คดีฮั้วสวมาสู่ล็อตที่ 4 แล้วสรุปว่าไปไปมาๆตอนนี้มันมีกี่คนนะครับที่โดนหมายเรียกครับ
ก็ถ้านับจากหมายเรียกที่ได้ข่าวจากเมื่อวานเนี่ยนะก็เป็นหมายเรียกล็อตที่4นะครับล็อตที่4ล็อตที่4นี้เมื่อวานนี้รู้สึกจะ16คน นะครับ16คนนะครับก็รวม4ล็อตเนี่ยก็105คนนะถ้าผมจำไม่ผิดนะตัวเลขนะบวกๆนะแน่นะ105คน
ครับ
ใน105คนเนี่ย ผมว่าน่าจะมีคนนอกถึงประมาณสักน่าจะเกือบ10คนเลยนะอันนี้ตัวเลขอาจจะไม่แม่นยำเป๊ะๆนะ
ครับ
เพราะว่าไอ้คนนอกมันมีล็อตที่1ก็มีล็อตที่2เนี่ยคนนอกหลายคนหน่อยนะครับล็อตที่2คนนอกหลายคนหน่อยเพราะอย่างเช่นที่มีรัฐมนตรีช่วยคนหนึ่งอะนะเก่ง แล้วก็มีพวกนายกอบจ.ภาคใต้อย่างเงี้ย นะครับมีพวกหัวคะแนนนะครับมีพวกพ่อสสอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมนับดูก็น่าจะเกือบ10คนหรือประมาณสัก10คนนี่แหละที่เป็นคนนอกนะจากทั้งหมด4ล็อตเนี่ย105คน
ครับ
นะครับ105คนเป็นเมื่อล็อต4เนี่ย105คนแล้ว นะครับก็ตีซะว่า ผมว่าสวจริงๆเนี่ยนะอาจจะไม่เป๊ะเพราะจริงๆสวเนี่ยเราไม่รู้จักชื่อเลยนะอาชีพเขาหลากหลายเนี่ย
อืม
นะครับโอ้โหทำไมนั่งไล่คนนี้อาชีพไหนกลุ่มไหนจังหวัดไหนเนี่ยโอ้โหผมก็เสียเวลานะครับขอโทษด้วยกันแล้วกันนะครับแต่ผมว่าคนนอกเนี่ยน่าจะเกือบ10บุรีรัมย์เนี่ยผมว่าก็เกือบ10แล้วนะ มันบุรีรัมย์เนี่ยหลายคนตั้งแต่ล็อตที่1แล้ว ง่ายๆนะครับแล้ว วันก่อนเนี่ยผมคุยกับผู้คนในกกต.นะเขาบอกว่าตอนนี้เขาทำเงียบๆเงียบๆนะครับออกหมายเงียบๆไม่กระเตกกระตาก นะครับเพราะว่าเดี๋ยวกระเตกกระตากแล้วเดี๋ยวจะมีปฏิกิริยาต่อต้าน ร้องนู่นร้องนี่อะไรสารพัดร้องอะนะครับเดี๋ยวก็มีคนไปร้องให้หยุดพักงาน คนโน้นคนนี้อะไรต่างๆตอนนี้เขาออกเงียบๆนะครับเป้าหมายเนี่ยเท่าที่ผมทราบเนี่ยนะเขาบอกว่า140บวกลบ นะครับ140บวกลบนะครับก็หลังจากนี้นะครับหลังจากนี้ผมเชื่อว่าน่าจะมีคนนอกเข้ามามากขึ้น แล้ว ก็ค่อนข้างเชื่อนะว่าภายในวันศุกร์นี้ เขาจะออกครบหมดในส่วนของกกต.นะ
ศุกร์นี้เหรอ
วันศุกร์เนี้ยก็วันนี้วันพุธแล้วอ่ะ
เฮ้ย เอาเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวแป๊บนึงให้น้องสตางค์เขาตั้งหลักก่อนว่าแต่ละล็อตเนี่ยมันมีกี่คน
ค่ะที่ผ่านมานะคะมีการเรียกทั้งหมดเนี่ยล็อตเนี่ย4ล็อตค่ะล็อตที่1
ครับ
55 คนล็อตที่2 10 คนล็อตที่3 24 คนแล้วก็ล็อตที่4 16 คนค่ะตอนนี้ที่มีการออกหมายเรียกผู้ต้องหาในคดีฮั้วสวนะคะเรียกไปแล้วทั้งหมด105 คนค่ะ
105 คนถ้าเกิดว่าตามข่าวคุณพยัคฆ์น้อย140บวกลบเท่ากับว่ามันก็เหลือประมาณ35บวกลบ
ก็ล็อตที่2ล็อตก็จบแล้วนี่วันศุกร์เนี้ย
ศุกร์นี้เลยเหรอ
แล้วก็ผมเชื่อว่าไอ้กกต.เนี่ยเขามีเวลาทำงานของเขาเนี่ยเดือนนี้พฤษภานี่แหละแล้วเดือนหน้ามันจะถึงคิว
ครับ
DSI ไงก็ที่เราพูดกันแต่ผมพูดไปแล้วไง
เดือนหน้าก็คดีอาญาเลยนะ
เดือนหน้าเนี่ยมิถุนาเนี่ย DSI เขาแล้วล่ะ DSI เขาบรรเลงเปิดฉากเดือนหน้าแหละมิถุนาสิงหาเนี่ย DSI ต้องจัดการหมดแล้ว
ครับ
แต่ผมเชื่อว่าไฮไลท์เนี่ยจะอยู่มิถุนานี่แหละของ DSI นะ ครับไอ้16
ครับ
คนล็อต4เนี่ยเขาให้ไปรายงานตัวเมื่อไหร่รู้สึกจะสัปดาห์หน้านะถ้าผมจำไม่ผิด วันที่4มิถุนาหรือไง
ใช่ 4 มิถุนา
วันที่4มิถุนาเขาก็ไล่กันไปอย่างนี้แหละ นะครับเมื่อวานนี้ก็อย่างที่มีข่าวเนี่ยเอาหมายเรียกไปส่งตามบ้านเนี่ย16 คน16 คนเนี่ยตั้งแต่เมื่อไหร่ว่าคานใช่ไหมวันนี้วันพุธวันพฤหัสเนี่ยเขาทยอยพิจารณาแล้วก็ทยอยออกหมายเรียกเนี่ยกกต.เนี่ยผมเชื่อว่าภายในวันศุกร์เนี่ยจบ ปิดตัวเลขครบเราจะได้รู้ว่าสักทีว่าเท่าไหร่แน่
เข้า
140 150อะไรเขาว่ากันไปนะครับ
ครับ
ก็ผมเชื่อว่าภายในวันศุกร์เนี่ยหมด นะครับแล้วก็ทยอยเพราะว่าไอ้ล็อต3เนี่ยล็อต3เนี่ยเท่าที่ทราบก็คือวันที่29มิถุนาใช่ไหม ที่มารายงานตัวก็คือพรุ่งนี้วันศุกร์อะล็อต3เนี่ย
ครับ
นะที่ต้องมารับทราบข้อกล่าวหาเนี่ยพฤหัสศุกร์เนี้ยพรุ่งนี้กับมะรืนเดี๋ยวล็อต4ก็คือไอ้ที่ติดไปเมื่อวานนี้ก็คือไปสัปดาห์หน้า นะแล้วก็เนี่ยเขาก็ทำงานทยอยกันไปอย่างเงี้ยไม่ต้องมาประดังกันเยอะๆ นะครับก็ล็อต ไม่รู้ว่าจะออกล็อตเดียวหรือจะมีล็อต5ล็อต6อันนี้ไม่ทราบนะแต่ผมเชื่อว่าภายในวันศุกร์เนี่ยในส่วนของกกต.เนี่ยก็ทำงานหมด นี่มัน105คนแล้วนะว่า
ใช่
เราโอ้โหเราไม่ใครจะไปคิดว่าจะโดน สอยกันขนาดนี้อ่ะ
เกินครึ่งสภา
โอ้โหก็105คนไปแล้วอ่ะ
อืม
นะเหตุที่เราเช็คเนี่ยผมก็ไม่อยากไปไม่ได้ดูรายละเอียดว่าคนนอกมันเท่าไหร่เนี่ยผมว่าก็ประมาณอาตีประมาณสัก10 คนอย่างเงี้ยสมมติถ้า10 คนหรือ15 คนอ่ะโอ้โหถ้าสวมัน90ไปแล้วนะเก่งนะ
ครับ
เราคิดหยาบๆนะพูดเดี๋ยวบอกแฟนคลับว่าเราคิดกันหยาบๆนะเพราะชื่อแต่ละคนเราไม่รู้จักเลยกลุ่มสาขาอาชีพอย่างเงี้ยมันไม่ใช่คนเด่นคนดังเหมือนสวในอดีตหรือจังหวัดละคนเนี่ยถูกไหม
เออ หน้าใหม่ไง
มันหน้าใหม่อ่ะเราไปนั่งไล่โอ้โหเบื่อเลยล็อตแรกเนี่ยผมไล่เฉพาะบุรีรัมย์ยังใช้เวลาพักใหญ่เลยอ่ะ
ครับ
ผมก็สนใจแต่บุรีรัมย์ว่าโดนไปกี่คนล็อตแรกบุรีรัมย์ทั้งหลายคนแล้วอ่ะ ผมว่าป่านนี้ไป10
อืม
คนไปแล้วเหรอ
ครับ
บุรีรัมย์อ่ะสวนะ
แล้วข่าวลือให้จับตาฟ้าผ่าบุรีรัมย์เรื่องเส้นเงิน
ก็ เอาอย่างนี้กันแล้วกันผมคุยกับคนทั้งกกตทั้งDSIคือเขาไม่ทำงานโฉงฉางเปิดหน้าแล้วอ่ะเขากลัวโดนสอยโดนส่องโดนตอบโต้เอาง่ายๆโดนตอบโต้เดี๋ยวไปร้องโน่นเดี๋ยวไปร้องปปชเดี๋ยวร้องศาลรัฐธรรมนูญ เขาไม่เอาแล้วอ่ะเขาทำเงียบๆแต่เดี๋ยวตอนนี้ให้กกตทำไปก่อน คือเท่าที่ทราบนะ DSI เนี่ยเขาได้แต่ของดีๆมาทั้งนั้นเลย
ครับ
ของดีๆในที่นี้คือข้อมูลหลักฐานนะเห็นหลังสุดเนี่ยเมื่อวันซืนเนี่ยเขาบอกว่า หลักฐานนั้นไปถึงนอหนูแล้วอ่ะ
นอหนูอีกคนนึงอะนะปกติมีนอหนูสองคนใช่ไหม
หลักฐานมันชัด หลักฐาน ใช่เหลืออีกนอหนูหนึ่ง เขาบอกว่าหลักฐานเนี่ยมันไปถึงนอหนูแล้วอ่ะ
ครับ
ตอนนี้มันนอหนูโดนไปคนแล้วไงเหลืออีกนอหนูเดียวไง
ครับ
DSI เนี่ยเขาบอกว่าเขามั่นใจเลยเพราะว่ามีของดีๆเนี่ยไม่ต้องห่วงหรอกคือผมบอกแฟนคลับ เราก่อนนะเดลินิวส์เนี่ยไม่ต้องไปหวาดระแวง กกตชุดเนี่ยที่เขาทำงานกับ DSI เนี่ย ไอ้กกตบางคนที่ไม่ค่อยทำงานหรือว่า เช้าชามเย็นชามเนี่ยเขาไม่ได้ให้มายุ่งกับตรงนี้เท่าไหร่ นะครับอยู่วงเอาว่าอยู่วงนอกอ่ะ เขากันอยู่วงนอก นะครับเขากันอยู่วงนอกไม่ค่อยได้มาทำงานเท่าไหร่หรอก ประเภทเช้าชามเย็นชามเนี่ยเขากันอยู่วงนอก คือณวันนี้นะถ้ากกตเขา ออกหมายเรียกครบเลยนะแล้วมา รับทราบข้อกล่าวหาครบเนี่ยกกตเขาก็จะพิจารณาสำนวนคดีอะไรต่างๆเนี่ยแล้วส่งให้ศาล แผนกคดีเลือกตั้งเนี่ยเป็นคนตัดสินเก่ง
ครับ
กกตไปศาลเลย นะDSI เนี่ย ไม่ต้องไปพูดถึงไอ้มวยล้มต้มคนดูแล้วเดี๋ยวเดือนหน้าเนี่ยมาเป็นแผงเลยแหละมิถุนาเนี่ยนะฟอกเงินอ้างยี่อะไรต่างๆเนี่ยอย่างที่ผมพูดเนี่ย DSI เขามีของดีๆอยู่ในมือเยอะ นะ DSI เนี่ยไม่ต้องไประแวงเขา ถ้าจะระแวงเนี่ยโน่น เดี๋ยว DSI ไอ้คดีฟอกเงินอ้างยี่เนี่ยสำนวนมันต้องส่งไปไหนไปอัยการไปศาล
ครับ
เราไปตรวจสอบกันในโน่นชั้นอัยการศาลโน่นมันจะมีอะไรแปลกๆหรือเปล่า นะครับแต่ผมบอกว่าในชั้นพนักงานสอบสวนเนี่ย DSI เนี่ย ผมมั่นใจได้เลยนะเอาว่าอย่างนี้ดีกว่า นะครับไม่เขาไม่ทำก็157นะเก่งนะ เขาไม่ทำปล่อยปละละเลยนี้ได้ก็โดน157นะหรือว่าทำงานไม่เข้าท่าเข้าทางผิดฟอร์มเนี่ย ก็โดนด่านะครับแต่ณวันนี้ไอ้ข้อมูล ไอ้ตัวเลขของกกต.ที่ออกมาเนี่ยผมว่าเอารับประกันเลยกันแล้วกัน DSI เนี่ยไม่น้อยหน้ากกต.กันแล้วกันเอางี้ดีกว่าแล้วเราก็ไปจับจ้องกันโน่นเนี่ยพอสำนวนจาก
อืม
DSI มันส่งไปอัยการนั่นแหละว่าเขาจะมีอะไร ขลุกขลิกกันหรือเปล่า นะอย่างที่ผมพูดกันเนี่ยกระบวนการยุติธรรมบ้านเราเนี่ยเราอย่าไปจับผิดแต่ตำรวจอัยการตำรวจ DSI หรือว่าพนักงานสอบสวน มันยังมีอัยการมีศาลอีก นะมันจะมีอะไรแปลกๆออกมาหรือเปล่าเนี่ย ผมว่าเรามองข้ามนี้ได้ไปเถอะแล้วก็ไปคอยไปจ้องการทำงานของ อัยการดีกว่าเพราะเป็นคดีอาญาไง
ครับ
นะคดีอาญาเนี่ยเขาจะว่าไงเขาจะ สั่งฟ้องไม่ฟ้องกี่คน จะดึงเวลาจะถ่วงเวลายังไงเนี่ยผมว่า นู่นแหละเราไป เตรียมตัวไปจ้องการทำงานของอัยการนั่นแหละ นะครับวันนี้ผมเชื่อว่าเขาทำงานเงียบๆแล้วนะครับทำงานเขาพูดถึงขนาดว่าถ้าทำงานแบบเขาเรียกอะไรอ่ะ กระโตกกระตากมากไปเนี่ยเดี๋ยวก็โดนสอยอ่ะร้องโน่นร้องนี่นะเขาก็อีกฝ่ายหนึ่งเขาก็ตอบโต้อยู่แล้วจ้องจะตอบโต้อยู่แล้ว นะครับแต่ณวันนี้ผมเชื่อว่า ภายในวันศุกร์เนี่ยในส่วนของกกต.เขาทำจบ นะหมายเรียกอะไรต่างๆที่เราพูดกันในเหลืออีก ถ้ามัน140เนี่ยก็อาจจะเหลือสักประมาณสัก30กว่าคนเนี่ย ผมว่า เขาคงอาจจะไม่ออกรวดเดียวมา30อาจจะครึ่งๆก็ได้มั้ง นะหรือ30ทีเดียวล็อตเดียวเลยจบก็ไม่รู้นะ ก็ต้องรอดูเขา นะครับผมว่านี่แหละกกต.เขามีไทม์ไลน์ทำงานแค่นี้เนี่ยภายในพฤษภานี้และเดี๋ยวเดือนหน้าเนี่ยมิถุนาเนี่ย ของ DSI ออกมาแล้วนะครับมิถุนาสิงหาเนี่ย DSI เขาต้องทำงานเสร็จภายในสิงหานี่แหละเก่ง นะเขาจะมีกี่คนอะไรต่างๆเนี่ยคดีอาญาเกี่ยวกับเรื่องการฟอกเงินอ้างยี่อะไรต่างๆเนี่ยนะ
ครับ
DSI เนี่ยเขา ต้องเร่งสรุปสำนวนแล้วก็ส่งให้อัยการ นะครับส่งให้อัยการแล้วเราเนี่ยไปจับจ้องที่เมื่อสำนวนไปถึงอัยการแล้วอัยการจะว่ายังไงคุณจะว่ายังไง ไอ้ตรงนั้นดีกว่า นะครับคือเขายืนยันกับผมนะ
อืม
DSI เนี่ยได้ข้อมูลอะไรมาดีๆเยอะเรื่องเยอะ ข้อมูลดีๆทั้งนั้นเลยนะเขายืนยันมาอย่างนั้นผมก็
ครับ
ค่อนข้างมั่นใจคือเอาง่ายๆว่าผมเห็น105คน4ล็อตเนี่ยผมก็ happy เลยนะเก่ง พูดตรงๆนะ จากที่เราคาราคาซังกันมาเท่าไหร่เกือบปีนะ นี่เขาทำงานกันกี่เดือนแหละเราต้องมองในมุมนี้ด้วยนะ ถ้านับตั้งแต่วันประชุมไอ้คดีพิเศษมาถึงวันนี้มันกี่วันเองอะเก่ง นะ ก็ต้องให้กำลังใจDSIให้กำลังใจ กกต.ที่เขาเสร็จทำงาน ถึง2 เดือนหรือยังเนี่ยตั้งแต่ไอ้วันที่เขาประชุมคดีพิเศษกันเนี่ย
ครับ
ผมว่ายังไม่ถึงด้วยซ้ำมั้ง นะครับแต่ว่าตอนนี้มันออกมา105 คนแล้วอะ ครึ่งสภาวุฒิครึ่งของสวแล้วอะถูกไหม
อืม ละ
ผมว่า เกินความคาดหมายแล้วล่ะเราไม่ต้องไปพูดถึงว่ามวยลงอะไรต่างๆเนี่ยตอนนี้สำนวนกกต.ก็ต้องมาเร่งพิจารณาเพื่อจะส่งศาล นะครับเดี๋ยวDSIก็ต้องทำถามว่ากกต.มาขนาดนี้ กกต.มาขนาดไหน105 คนไปแล้วDSIจะไม่มีสักคนเลยเอาพูด ห่วยๆที่สุดอะเก่ง
ครับ ก็
ถูกไหม
อย่างนี้พยัคฆ์น้อย ข่าวของคุณพยัคฆ์น้อยเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องไอ้แจ็คพอตคนนอกที่เป็นบ้านใหญ่จริงๆเนี่ย
ครับ
รู้ไหมว่ามันจะออกมาในชั้นไอ้ล็อต5หรือว่าจะไปออกในชั้นของ DSI ครับ
ก็เป็นได้ทั้งสองส่วนนะครับเป็นได้ส่วนอันนี้เขายังไม่ยอมบอกเรื่องขนาดนั้นว่าจะโดนทั้งกกต.หรือว่าจะโดนทั้งDSIอย่างเดียว นะครับก็ยังไม่ขนาดนั้น
ครับ
นะครับก็อาจจะเป็นไปได้ทั้งสองอย่างก็ได้นะโดนทั้งกกต.โดนทั้งDSIคือตอนนี้เขาระแวดระวังข้อมูล การรั่วไหลอะไรต่างๆนานาเนี่ย นะครับก็เป็นไปได้ที่จะโดนทั้งกกต.โดนทั้งDSIกกต.ก็เบาหน่อยถ้าไปศาลก็ โทษมัน ศาล คดีเลือกตั้งมันก็เบาอ่ะ จะโดนไปDSIเป็นเรื่องใหญ่นะอาญาเนี่ยมันคุกนะ
เออใช่
ครับ มันก็ไม่เป็นไรอะถ้าไม่โดนกกต.แล้วไปโดน DSI เนี่ยมันคุกนะเป็นคดีอาญาเป็นเรื่องฟอกเงินเป็นเรื่องอ้างยี่อย่างเงี้ยนะครับ อย่างคดีที่มากกต.อย่างเก่งก็ตัดสิทธิ์อะไรไปถูกไหม ถอยให้เป็นพ้นจากสวตัดสิทธิ์ทางการเมืองไปมันเป็นอย่างนี้ไง นะฮะถ้ามาทางกกต.เนี่ยแต่ถ้ามาได้ ทางDSI เนี่ยเป็นเรื่องใหญ่ นะครับก็อย่างไงก็ภาวนาให้กระโดนสักสองที่ก็แล้วกัน
อืม ครับก็
นะครับ
ข่าวคุณพยัคฆ์น้อยมันมาอย่างนี้หลายคนก็จะไปเชื่อมโยงไงเอ๊ะมันจะเชื่อมโยงเกี่ยวกับเรื่องพรรคร่วมรัฐบาลหรือเปล่าซึ่งเมื่อวานเนี่ยมันมีจังหวะ พอดีเลยในงานปปสใช่ไหม
ใช่ค่ะ เมื่อวานนี้นะคะ ชาวเน็ตก็ไปสังเกตความสัมพันธ์ระหว่างคุณทักษิณกับคุณอนุทินค่ะ โดยไปจับสังเกตที่คุณอนุทินนะคะ ปรากฏว่าไม่ยิ้มแย้มแจ่มใส ไม่ยืนใกล้ ไม่สบตา แล้วก็ไม่ยกมือไหว้ค่ะ คุณพยัคฆ์น้อยคะ สรุปความสัมพันธ์ระหว่างคุณทักษิณกับคุณอนุทิน เขายังแน่นแฟ้นกันดีอยู่ไหมคะ
ไม่มีอะไรหรอกอย่าไปคิดขนาดนั้นคุณอนุทินเพิ่งไปทำตามาใช่ไหมล่ะ
ครับ
ก็อาจจะมีเจ็บตาอยู่หรือเปล่าก็เห็นตอนท้ายก็กอดคอกันนี่ นะกอดคออนุทินอยู่ดีแล้วก็สัมพันธ์ยังแนบแน่นแดงน้ำเงินรวมกันเป็นสีม่วง ผมก็เพิ่งรู้นะว่าแดงกับน้ำเงินถ้ารวมกันไม่รู้สูตรผสมสีมันเป็นสีม่วงนะ <laughs> ยังไม่มีอะไรหรอกรัฐบาลเนี่ยคือผมว่าตอนนี้นะไอ้พรรคการเมืองที่อยู่ข้างหลังสวเนี่ยผมว่า ทำใจแล้วล่ะเก่ง ผมว่าทำใจเป็นผมว่าทำใจ
คือ ทำใจคืออะไร
คือผมว่าทำใจเป็น 70-80% แล้วล่ะ
<laughs> ว่าโดน
ยอมรับสภาพ
เออ
ก็มัน105 คนแล้วอ่ะ
ครับ
ทำใจแล้วล่ะผมว่าทำใจแล้วล่ะเอาว่ากินยาทำใจแล้วล่ะ
เออ
นะครับไม่ต้องไปพูดถึงว่าจะเบี้ยว รัฐบาลอะไรเขาหรอกคืออยู่กับเขารัฐบาลให้นานที่สุดกันแล้วกัน คือถ้าไม่เป็นรัฐบาลยิ่งหนักไงเข้าใจป่ะ
ครับ
ก็ไม่มีอะไรก็คุณทักษิณก็กอดคอคดีคืออะไรอ่ะตัวแปรของรัฐบาลมันอยู่ที่เสียงไง วันนี้ ไอ้พรรคกล้าธรรมเนี่ยมันเสียงมันยังไม่แน่นอนไงเก่ง นะผมฟังคุณอะไรเนี่ยคุณไผ่ลิกเนี่ย
ครับ
เขาบอกว่าเสียงอย่างไม่เป็นทางการอย่างไม่เป็นทางการเนี่ยมีแค่สส30 คนอันนี้คือยังไม่เป็นทางการไงเก่ง มันจะไม่พร้อมที่จะเอาภูมิใจไทยออกไปหรอกรัฐบาลเนี่ยยังขาดกันไม่ได้หรอก เสียงมันปริ่มๆอ่ะเกินมาก็ปริ่มๆอ่ะ นะครับก็ยังไม่มีอะไรหรอกรัฐบาลแต่ว่าพรรคที่อยู่ข้างหลังสวผมว่าตอนนี้นะผมเชื่อว่า 70% มันทำใจแล้วล่ะ ก็โดนมา105 คนแล้วบุรีรัมย์โดนเข้าไปตั้งกี่คนน่ะ อ่างทองโดนกี่คนแล้วว่ามันจะเหลือเหรอ นะถ้าเขาไม่มีหลักฐานเขาจะออกหมายเรียกได้4 ล็อตได้100 กว่าคนเหรอ
อืม
ผมว่าทำใจเถอะไอ้เรื่องสวเนี่ยแล้วคุณไปก้มหน้าก้มตาทำงานกับพรรคร่วมรัฐบาลไป นะครับผมว่าไม่มีผลอะไรแล้วผมว่าเขากินยาทำใจแล้วล่ะแล้วเราก็เล่นกันทุกวันอย่างขนาดนี้
ครับ
นะครับ DSI ก็เดี๋ยวออกมาเนี่ยคนนอกก็นี่รัฐมนตรีช่วยเขาโดนไปคนแล้วอะ
อ่าใช่
ถูกไหมล่ะ
ครับ
รัฐมนตรีช่วยโดนไปคนแล้วภาคใต้ไอ้ล็อต2มีแต่หัวคะแนนพรรคทั้งนั้นเลยอะนะ มีสมาชิกพรรคหัวคะแนนพรรคแล้วมันจะเหลือเหรอ มันจะไปแข็งขืนอะไรอ่ะกับไปเบี้ยวอะไรกับรัฐบาลไม่มีผลหรอกครับอย่าไปนั่นเลยผมว่าคุณอนุทินกับคุณทักษิณเนี่ยก็ยังความสัมพันธ์ก็ยังเหมือนเดิมแหละพรรคร่วมรัฐบาล ไม่มีอะไรหรอกยังกอดคอกันอยู่ นะครับยังกอดคอกันอยู่แล้วก็ นั่นแหละตัวแปรอย่างที่ผมพูดอะพรรคกล้าธรรมมันยังไม่นิ่งไง เสียงเขายังไม่นิ่งไงมีแต่สสไม่เป็นทางการเนี่ยเก่ง ถูกไหม เมื่อไหร่คุณ มีสัก 40-50 เมื่อไหร่เนี่ยคิดจะปรับครม.ปรับภูมิใจไทยออกถ้าพรรคกล้าธรรมมีสัก50 คนเลยอย่างนั้น อย่าว่าหน่อยนะสบายตัวหน่อยถูกไหมตอนนี้มันยังไม่พอหรอกแล้วเนี่ยวันนี้อะไรอ่ะพรบงบประมาณเข้าอ่ะ
ครับ
นะมีแต่กฎหมายสำคัญทั้งนั้นเลยเรื่องสำคัญทั้งนั้นเลยสมัยประชุมสภาเนี่ยที่กำลังจะเปิดกันอยู่เนี่ยเดือนหน้าเนี่ยเดือนนี้เดือนหน้าเนี่ยนะ มีแต่เรื่องสำคัญดังนั้นรัฐบาลเนี่ยต้องมีเสียงที่ พอสมควรนะครับมีเสียงพอสมควร ต้องเกินครึ่งสัก 40-50 ไปแหละมันถึงจะปลอดภัย ครับเกินครึ่งสัก
ครับ
40-50 ถึงจะปลอดภัย ครับตอนนี้ก็อยู่กันไปแบบนี้แต่ว่าไอ้เรื่องสวเนี่ยมันก็อย่างที่บอกอะทำไมต้องไปดึง เป็นศึกระหว่างสีแดงกับน้ำเงินอะไรเนี่ยผมว่ามันไม่เกี่ยวกันเลย นะมันไม่เกี่ยวกันเลยเป็นเรื่องของเจ้าหน้าที่เขาตรวจสอบ นะครับคุณทำอะไรไว้ทิ้งหลักฐานไว้เนี่ย เจ้าหน้าที่บังคับใช้กฎหมายนี่เขาก็ต้องทำงาน มีคนมาร้องเรียนร้องทุกข์สวสำรองเข้ามาร้องไม่รู้กี่คนน่ะถูกไหม เขามีหลักฐานมาร้องไม่รู้กี่คนเนี่ยแล้วตำรวจไม่รับเรื่องDSIไม่รับเรื่องมาได้ยังไงอ่ะ นะมันไปเกี่ยวกับเสื้อแดงตรงไหนอะผมถามแค่นี้ ไม่เกี่ยวตรงไหนวะผมไม่เข้าใจจริงๆพยายามเป็นเรื่องการเมืองเป็นเรื่องของศึกแดงน้ำเงินผมว่ามันไม่ได้เกี่ยวกันเลยเกี่ยวกันโน่นอันดับแรกอะไอ้สวสำรองอะเขามีหลักฐานแล้วเขามาร้องDSIเนี่ย มาร้องปุ๊บมันก็เป็นรับเรื่องปั๊บมันก็เป็นคดีอาญาเนี่ยแล้วเขาไม่ทำงานเขาก็โดน157ถูกไหมล่ะ ก็แค่นั้นเนี่ยไม่ใช่ศึกระหว่างสีอะไรหรอกอย่าไปคิดมาก นะครับตอนนี้ผมว่าพรรคที่เขาอยู่ข้างหลังเนี่ยทำใจแล้วล่ะโดนกันไป105คนเนี่ย แล้วมันไม่หยุดแค่นี้หรอก นะก็เดี๋ยวเขาจะแบบไปถึงอย่างที่ผมบอกอะ140บวกลบ นะครับนะถ้าโดนขนาดนี้แล้วDSIก็ต้องมีอีกเป็นร้อยอ่ะDSI ก็ต้องมีเป็นร้อยอ่ะเอาง่ายๆ
เดี๋ยวรอลุ้นนะเดือนมิถุนายน
เอาเดือนหน้าเนี่ยมิถุนาเนี่ยมาแล้วล่ะDSI ใจเย็นๆนะใจเย็นDSI
อืม
เนี่ยเขาทำงานแบบผมว่าเขาสุขุมรอบคอบนะเขาไม่ออกหมายเรียกก่อนก็ให้กกต.ซึ่งเกี่ยวข้องก่อนออกก่อนถูกไหมล่ะ เขาจะได้ไม่มีข้อกล่าวหาเยอะว่า แทรกแซงฝ่ายนิติบัญญัติก็ให้เล่นเรื่องไอ้ผิด ไอ้เรื่องกฎหมายเลือกตั้งไปก่อนไงเก่ง
ครับ
นะครับให้ผิดกฎหมายเลือกตั้งซะก่อนให้DSI ให้กกต.เนี่ยเป็นเจ้าภาพ ใหญ่ซะก่อนแล้วเดี๋ยวDSIเขาฟันเรื่องอาญาฟันเรื่องอ้างยี่ นะเดี๋ยวถ้าคุณหลุดจากสวเมื่อไหร่ก็ไปเจอคดีอาญาต่อเลย เพราะคดีอาญาเนี่ย มันโดนก่อนที่คุณจะเข้ามาเป็นสวนะ
ครับ
เขาตัดตอนก่อนที่DSI ก่อนกกต.จะประกาศรับรองให้คุณเป็นสวนะครับก็เขาDSIเขาทำงานสุขุมรอบคอบกันแหละให้กกต.ฟันซะก่อน
อืม
นะครับในฐานะเจ้าภาพหลัก เรื่องนี้เนี่ยมันจะได้ไม่มีข้อกล่าวหาว่าเขาโอ้โหออกหน้าออกตา
ครับ
นะเดี๋ยวกต.เสร็จแล้วก็โน่นแหละไปโดนอาญากันต่อครับผม
ค่ะคุณพยัคฆ์น้อยคะประเด็นต่อไปชวนคุยเรื่องที่คุณอนุทินหลังจากเสร็จที่ปปส.แล้วก็ไปให้สัมภาษณ์ค่ะบอกว่าถ้าDSI เนี่ยต้องการความช่วยเหลือจะให้กรมการปกครองไปจับตัวคุณณัฐพรแล้วก็บอกว่าถ้านิ่งเนี่ยก็ระวังจะโดนมาตรา 157 คุณพยัคฆ์น้อยคะสรุปว่าการจับคุณณัฐพรนี่มันอยู่ในหน้าที่ของกรมการปกครองเหรอคะ
คืออย่างนี้คือ อย่างที่เราทราบอ่ะ คุณณัฐพรโตประยูรเนี่ยเขาไปร้องให้ยุบพรรคภูมิใจไทยใช่ไหมล่ะ
อืม
นะครับไปร้องผ่านไหนผ่านอัยการสูงสุด เดี๋ยวเขาก็นัดวันเขาจะไปร้องกับศาลรัฐธรรมนูญนะครับ ก็ ไอ้ภูมิใจไทยเขาก็ตรวจสอบแล้วว่าคุณณัฐพรเนี่ยตกเป็นผู้ต้องหาอยู่ นะครับได้ยินนะ
ครับ
ครับคุณณัฐพรโตประยูรเนี่ยตกเป็นผู้ต้องหาอยู่นะครับเป็นผู้ต้องหาร่วมนะเขาไม่ได้เป็นผู้ต้องหาคนเดียวนะ คดีอะไรอ่ะคดีเรื่องไอ้เครดิตยูเนียนคลองจันทร์หรือว่าสหกรณ์คลองจันทร์ ง่ายๆนะคดีนี้มันนานแล้วอะนะครับคุณไอ้ณัฐพรเนี่ย ก็เป็น1 ใน 14คนที่ถูกแจ้งข้อกล่าวหา1 ใน 14นะไม่ใช่เขาคนเดียวนะ
ครับ
เป็น1 ใน 14คนที่ถูกแจ้งข้อหาอะไรอ่ะ ร่วมกันฟอกเงิน และ สมคบกันฟอกเงินนะครับก็คดีเนี่ยมันนานแล้วล่ะ10 กว่าปีแล้ว นะครับเมื่อเช้าเนี่ยนะเมื่อเช้าเนี่ยก็คือวันนี้แหละ28 พฤษภาคม DSI เนี่ยเขาส่งเอกสารส่งข่าวชี้แจงนะ คดีของไอ้คุณณัฐพรเนี่ย เขาบอกว่า เขาส่งหมายเรียกไปแล้ว3 ครั้ง นะครับส่งหมายเรียกไปแล้ว3 ครั้งให้คุณณัฐพรเนี่ย ไปพบอัยการ นะครับเพื่อส่งฟ้องศาล นะครับแต่นี้คุณณัฐพรเขาอ้างว่าเขาไปพบมาแล้วไปพบอัยการมาแล้วแต่สุดท้ายเนี่ยพบหรือยังไม่รู้นะ อัยการเขาก็แจ้งมาที่ DSI พนักงานสอบสวน DSI ว่า ให้นำตัวคุณณัฐพรไปส่งให้อัยการทันทีเขาจะได้เอาตัวไปฟ้องศาล นะครับคุณณัฐพรก็อ้างว่า ขอเลื่อนนัด โดยอ้างว่าอยู่ระหว่างขอความเป็นธรรมกับอัยการสูงสุดอยู่ นะครับวันนี้DSI เขาชี้แจงนะเขาบอกว่า เขาเนี่ยได้นัดให้คุณณัฐพรมาพบพนักงานสอบสวน DSI เนี่ย ภายในวันนี้แหละ28 พฤษภาคม นะครับภายใน 28 พฤษภาคม ถ้าไม่มาเนี่ยนะถ้าไม่มาพบเนี่ย ตามหมายเรียก เขาก็จะดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมาย พูดตรงๆนะถ้าคุณณัฐพรไม่มาพบDSIภายในวันนี้นะ28เนี่ยนะ คุณโดนออกหมายจับแน่นอน
ครับ
นะเข้าใจไหม เพราะDSIเขาออกหมายเรียกไปแล้ว3รอบ ให้ไปพบพนักงานสอบสวนให้พบอัยการเพื่ออัยการจะส่งไปส่งศาลคดีฟอกเงินและสมทบกันฟอกเงิน ดังนั้น วันนี้28 พฤษภาเนี่ยถ้าคุณณัฐพรไม่มาพบDSIเนี่ยคุณเจอหมายเรียกแน่นอนออกหมายจับ เพราะออกหมายเรียกไปครบแล้ว นะครับเจอหมายจับแน่นอนหลังจากวันนี้ไปแล้วเนี่ยถ้าไม่มาพบพนักงานสอบสวนของDSIเพราะคดีนี้ไอ้คดีร่วมกันฟอกเงินและสมคบฟอกเงินเนี่ย เขาบอกว่าอายุความมัน15 ปีเอง จะหมดอายุความเนี่ย15 มิถุนายนเดือนหน้า นะครับก็หมายถึงตีสักคร่าวๆนั่นเลยอีก2 สัปดาห์ถูกไหม
ครับ
ต้องเอาตัวคุณณัฐพรไปให้อัยการเพื่อส่งฟ้องศาล ดังนั้นเนี่ยพอคุณณัฐพรไปเคลื่อนไหวยุบพรรคภูมิใจไทยเขาเนี่ย คุณอนุทินคุณอะไรต่ออะไรเนี่ยก็เลยออกมาซัดทั้งคุณณัฐพรซัดDSI นะครับก็อยากให้DSIเนี่ยเร่งนำตัว คุณณัฐพรเนี่ยไปให้อัยการเขา นะครับก็ถึงขนาดออก action ว่า ถ้าตามจับไม่ได้ก็จะให้อะไรล่ะฝ่ายปกครองช่วยจับจริงๆก็มีหน้าที่เนี่ยเจ้าพนักงานของรัฐเนี่ยจับได้หมดนั่นแหละ ถูกไหม นะครับฝ่ายปกครองก็ยังไปจับบ่อนจับซ่องจับบ่อนไก่จับบ่อนไฮโลได้เลยก็ทำได้ครับ
อืม
เพียงแต่เขาก็เรียกอะไรอะ ยั่วอารมณ์DSI อะพูดง่ายๆนะครับทำไมDSI จ้องจะมาทำแต่เรื่องสว นะเตือน เขาเรียกอะไรสะกิดเตือนDSIว่าอย่าทำแต่สวนะไปทำจับคุณณัฐพรด้วยว่าเพราะคดีฟอกเงินเนี่ยร่วมกันฟอกเงินสมทบกันฟอกเงินเนี่ยเดี๋ยวมันจะหมดเดือนมิถุนา15 มิถุนาเดือนหน้าเนี่ย
อืม
เหลืออีก2 สัปดาห์เนี่ย อันนี้DSIเขาชี้แจงมาแล้วเนี่ยผมอ่านข่าวอยู่เมื่อกี้เนี่ยDSIเขาก็พูดเป็นขั้นเป็นตอนของเขามาเพราะว่าคุณณัฐพรคุณไปเลื่อนเขาคุณไม่มาพบอัยการจริง
ครับ
นะครับแต่ถ้าวันนี้ไม่มาเนี่ยคุณเจอหมายจับแน่ แล้วหมายจับปุ๊บเนี่ยอันนี้แน่นอนอยู่แล้วฝ่ายปกครองเนี่ยอสอะไรต่างๆผู้ว่าในอำเภอเนี่ยถ้าเจอคุณณัฐพรที่ไหนก็จับได้ ก็ ไม่ผิดกติกาอะไร นะครับเอาว่าคุณอนุทินและคุณเดชไทยแค่ action ช่วยDSIกันแล้วกันเขากระตุกว่ากลัวDSIจะลืมว่างั้นเถอะ
อืม
ปล่อยเหมือนกับว่า คุณณัฐพรเนี่ยมันเนี่ยยังเคลื่อนไหวมายืดยุบพรรคเขาอยู่อ่ะ นะครับทั้งที่คดีเนี่ยมันจะหมดอายุความอยู่แล้วไอ้สหกรณ์คลองจันทน์เนี่ย โหมันนานแล้วนะ ไม่นึกถึงว่ามันจะหมดอายุความจะเดือนมิถุนาเดือนหน้าแล้วนะ15 มิถุนา
ครับครับ
15 ปีโอ้โหมันแป๊บเดียวนะ15 ปีแล้วเนี่ย นะครับDSIเขาก็ชี้แจงมาเขาทำตามขั้นตอนเพราะว่าเขาก็บอกแล้วไอ้คุณณัฐพรเนี่ยก็อาจจะ ไม่ไปจริงอ่ะไม่พบอัยการจริงๆอ่ะจนอัยการเขาทวงมาที่DSIว่าเมื่อไหร่จะเอาตัวไปให้เขาสักที นะครับดังนั้นวันนี้28เนี่ยตามที่DSIเขาชี้แจงมาวันนี้ภายในวันนี้ถ้าคุณไม่มาพบเขาเนี่ยคุณณัฐพร ก็เจอออกหมายจับเลย
เออ
ออกหมายจับปุ๊บ ทั้ง DSI ทั้งตำรวจทั้งฝ่ายปกครองเขาจับได้อย่างที่คุณอนุทินเสนอตัวนั่นแหละ นะ ก็พูดภาษาชาวบ้านก็คือหมั่นไส้อ่ะเอก
ครับ
ถูกไหม หมั่นไส้อ่ะมันยืดลอยไปลอยมาทั้งที่มีคดีฟอกเงินสมคบกันฟอกเงินอยู่เนี่ย นะไม่ใช่คุณณัฐพรคนเดียวนะ เป็น1 ใน 14 คนที่ถูกแจ้งข้อหา คดีสหกรณ์คลองจันทน์ ก็เรื่องราวก็มีแค่นี้ครับผม
ครับก็คุณณัฐพรก็ไปรีบ เคลียร์คดีแล้วกันเพราะว่าจะได้มา ยุบพรรคภูมิใจไทยต่อขณะที่ทางด้านคุณอนุทินนี่เราก็ชื่นชมนะแกก็เป็นพลเมืองดีนะก็มาตามคดีคุณณัฐพรให้นะครับวันนี้ขอบคุณคุณพยัคฆ์น้อยมากแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้มาคุยกันต่อนะครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ก็เกี่ยวกับเรื่องฮั้วสวนะครับ